ล็อตแรกที่มาเนี่ยสองแสนกว่านี่ผู้ผู้คนกลุ่มไหนจะได้ฉีดบ้าง
ครับ
ดีไหมครับครับอ่ะกลุ่มกลุ่มกลุ่มแรกเลยคือเราจะฉีดให้กับ
ดีฮะ
เจ้าหน้าที่การแพทย์สาธารณสุข
ครับ
ที่อยู่ด่านหน้าขีดเส้นใต้ที่อยู่ด่านหน้า
อืม ด่านหน้า
ครับคือที่เจอกับผู้ผู้ประชาชนอ่ะผู้ที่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 จะต้องให้บริการประชาชนนะ
ครับ อืม
ทั้งภาครัฐและเอกชน
ครับ
เราเราไม่ได้ให้เฉพาะราชการอย่างเดียวเพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะอันที่สองคือคนที่
อืม
มีอายุหกสิบปีขึ้นไป
ครับ
แต่ว่าอันนี้เราจะฉีดแอสตราเซเนกาให้
ให้
อ่าเพราะว่าคนนี้ป่วยคนกลุ่มนี้ป่วยแล้วจะป่วยหนักรวมทั้งกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มีโรคเรื้อรัง
ครับ อืม
ถ้าป่วยแล้วป่วยหนัก
ครับ
ไม่งั้นถ้าป่วยแล้วราชการก็ต้องจ่ายเงิน
การดูแล
รักษาเป็นหลายแสนบาทเลย
ครับ
มันต้องคุ้มกว่าแล้วจะไม่จะได้ไม่ไประบาดให้คนอื่นนะ
อืม
กลุ่มโรคเรื้อรังก็มีโรคหายใจหืดหอบหัวใจนะเส้นเลือดนะ
หืดหอบ หัวใจ เบาหวาน
เบาหวานโรคไตมะเร็งนะ
อืม
แล้วก็โรคอ้วน
อ๋อครับ
อ่าอย่างอย่างเนี้ยไม่ไม่ต้องฉีด
อืม
อันนี้ก็ไม่ต้องฉีดฮะเพราะว่า
นี่ยังหนุ่มยังแน่นเหมือนกัน
มีอาจจะมีโรคหัวใจอ่อนนิดหน่อยอ่ะ
ผมมีแต่จะไปฉีดเขาครับหมอ
ก็ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มที่สี่คือพวกที่ต้องให้บริการที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่การแพทย์สาธารณสุขแต่ให้บริการด่านหน้าเช่น
ครับ
ตมเช่นตำรวจเช่นอสม
อสม ฮะ
อสสที่ อยู่ต้องเผชิญไม่ใช่ทุกคนนะ
ไม่ใช่ทุกคน
เฉพาะคนที่ต้องไปเจอกับ
ครับ
คนที่สงสัยว่าจะเป็นโควิด
เหมือนถ้าสมมติชายแดนตากอย่างนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรงนั้นใช่ไหมฮะอืม
อ่าใช่ใช่ใช่หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจ สถานกักกัน A A A Q เงี้ยนะอ่าก็จะเป็นฝ่ายเทศกิจฝ่าย
ครับ ครับ
และฝ่ายสิ่งแวดล้อมของเขตเขา
อันนี้เขาก็เสี่ยงเหมือนกัน
คือคือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะต้องฉีดอันนี้ผมไม่ห่วงเลย
เสี่ยงเนี่ย
อืม
อ่า
เพราะว่าเขาจะมีระบบของเขาใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ว่าที่ที่คุณหมอพูดสักครู่นี้ว่าคนที่ต้องฉีดคนที่มีโรคประจำตัวอะไรเงี้ยนะ
ครับใช่ใช่ใช่ ครับครับจะทำยังไง
ครับ
อาจจะมีคนถามเออจะทำไงผมเป็นหอบหืดอยู่ตอนนี้
เออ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 จะไปไหน
ใช่นี่
เออใช่
อ่า
มีมี
ใช่
ก็ไปโรงพยาบาลที่ตัวเองไปรักษานั่นแหละ
อืม
มันจะมีประวัติอยู่
ครับ
แล้วแจ้งความจำนงเหรอครับ
อ่าก็ทีนี้มันมีสองทางทางหนึ่งไปที่โรงพยาบาลเลยบอกว่าฉันอยากจะฉีด
อืม
ก็คือเกินหกสิบแล้วกลุ่มที่เสี่ยงต่อโรคนะ
ครับ
ครับ
อ่ะก็ไปที่โรงพยาบาลหรือว่าจะใช้ ถ้าทำเป็นเข้าไปในหมอพร้อมมันจะมีช่องให้กรอกครับ
ครับ
ก็จะเป็นประชาชน
แปลว่าแปลว่าโหลดแอปหมอพร้อมอ่ะ
อ่าก็
เป็นไลน์ฮะ ไม่ต้องโหลดแอปเข้าไปใน
ไลน์อ๋อเป็นไลน์
ไลน์ แล้ว search คำว่าหมอพร้อม
อ่าแล้วมันก็จะมาเลยก็ก็
แล้วเราแจ้งความจำนงได้เลย
ใช่ พิมพ์ลงไปได้เลย
แจ้งเลย พิมพ์ได้เลยมันจะมีชื่อนามสกุลบัตรประชาชนอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
อืมอืม
ครับ
อ่าแล้วก็มีเรื่องวัดประวัตินิดหน่อยง่าย
แล้วจะบอกด้วยว่าไปโรงพยาบาลไหนถูกไหมฮะ
ๆก็ก็ยังไม่บอกแต่ว่าเราจะรู้ว่า
อ๋อ ว่าเราจะฉีดยังไง
เอ่อถ้าเราอยู่อำเภออมก๋อยไปโรงพยาบาลอมก๋อยเลยฮะ
ครับ
อืม
ถ้าถ้าเราอยู่โรงอำเภอเมืองก็ไปโรงพยาบาลที่อำเภอเมือง